เรียนท่านอาจารย์ดรนครินทร์ประสิทธิ์ วันนี้กลุ่มของพวกเรามานำเสนอในเรื่องพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะ โดยมีสมาชิกกลุ่มดังนี้ค่ะ หนึ่ง นายกิติภพบุญเอก สอง นาย Jarukit Yarasri สาม นางสาวศรีรัตน์เสนใส สี่ นายเทพฤทธิ์ฤทธิ์ไทยสงฆ์และนางสาวศิวาพรสุวรรณค่ะ ซึ่งขอบเขตของการนำเสนอในครั้งนี้นะคะ ว่าด้วยเรื่องของรายละเอียดของกฎหมาย พระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ความเป็นมา หลักการและเหตุผล สาระสำคัญของกฎหมาย เจตนารมณ์แห่งพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สิทธิตามสิทธิตามหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ และการคุ้มครองสิทธิในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะ ซึ่งในรายละเอียดของกฎหมายในพระราชพระราชบัญญัติในครั้งนี้นะคะ ประกอบด้วย เก้า หมวด หนึ่ง บทเฉพาะกาลด้วยกันนะคะ ว่าด้วยเรื่องหมวดที่หนึ่ง สิทธิการรับบริการสาธารณสุข หมวดที่สอง คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หมวดที่สาม สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หมวดที่สี่ กองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หมวดที่ห้า หน่วยบริการและมาตรฐานบริการสาธารณสุข หมวดที่หก คณะกรรมการการควบคุมคุณภาพและมาตรฐานบริการสาธารณสุข หมวดที่เจ็ด พนักงานเจ้าหน้าที่ หมวดที่แปด การกำกับมาตรฐานหน่วยบริการ หมวดที่เก้า บทกำหนดโทษและบทเฉพาะกาลค่ะ ผู้รักษาตามกฎหมายและวันบังคับใช้นะคะ ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้นะคะ ซึ่งพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้ทำการประกาศในราชกิจจานุเบกษา ลงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยมีการบังคับใช้ตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาค่ะสำหรับความเป็นมานะคะ แรกเริ่มหน่วยงานได้จัดตั้งขึ้นเมื่อ พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะคะ โดยใช้ชื่อว่าสำนักงานประกันสุขภาพ เป็นหน่วยงานภายใต้กระทรวงสาธารณสุขค่ะ ซึ่งมีบทบาทในเรื่องของการเตรียมการรองรับด้านประกันสุขภาพและกองทุนที่เกี่ยวข้อง อย่างเช่นกองทุนประกันสังคมเป็นต้นค่ะ แล้วก็มีการดำเนินงานพัฒนาระบบประกันสุขภาพของประเทศไทยมาตามลำดับดังนี้นะคะว่าด้วยด้วยในเรื่องของการเร่งรัดและขยายการดำเนินงานโครงการประกันสุขภาพในเขตเมืองของกรุงเทพมหานคร การรับรองงานสวัสดิการของประชาชน ด้านการรักษาพยาบาลสำหรับผู้มีรายได้น้อยนะคะ มีการออกระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินอุดหนุนโครงการรักษาพยาบาลสำหรับผู้มีรายได้น้อยนะคะ สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน มีการอนุมัติให้จัดตั้งสำนักงานประกันสุขภาพและต่อมานะคะ ก็ได้เกิดโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคค่ะ ซึ่งหลังจากเกิดการบังคับใช้ของพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนเป็นต้นมานะคะ ภายหลังก็ได้มีการเอ่อเปลี่ยนเป็นกองเศรษฐกิจสุขภาพและหลักประกันสุขภาพในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ สไลด์ถัดไปได้เลยค่ะ สำหรับหลักการและเหตุผลนะคะ ว่าด้วยด้วยว่าด้วยเรื่องรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะคะ มาตราที่ ห้าสิบสอง ประชาชนคนไทยนะคะ ย่อมมีสิทธิเสมอกันในการรับบริการสาธารณสุขที่ได้มาตรฐานนะคะ ให้หน่วยบริการสาธารณสุขของรัฐต้องเป็นไปอย่างทั่วถึงนะคะ และมีประสิทธิภาพ จึงต้องจัดตั้งการให้บริการสาธารณสุขที่จำเป็นต่อสุขภาพและการดำรงชีวิตที่มีการรักษาพยาบาลที่มีมาตรฐาน และเนื่องด้วยในปัจจุบันนะคะ ระบบการให้ความช่วยเหลือในด้านการรักษาพยาบาลได้มีอยู่หลายระบบด้วยกัน ทำให้มีการเบิกจ่ายเงินที่ซ้ำซ้อน จึงจำเป็นต้องตราพระราชบัญญัตินี้ค่ะ ขอเชิญผู้นำเสนอท่านต่อไปเลยค่ะ
ครับ ในต่อไปจะเป็นวัตถุประสงค์นะครับ วัตถุประสงค์ก็เพื่อ เพื่อเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในการสร้างหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า เป็นศูนย์กลางในการให้ข้อมูลและข่าวสาร แนะนำการให้บริการ ให้ความช่วยเหลือและแก้ไขปัญหา สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในการพัฒนาหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า เพื่อให้ผู้รับบริการได้รับบริการที่มีคุณภาพ และเกิดความพึงพอใจ ส่วนพันธกิจนะครับ จะมีทั้งหมด สี่ ข้อก็คือ หนึ่ง คุ้มครองสิทธิประโยชน์ของผู้รับบริการในระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า สอง รับเรื่องราวร้องทุกข์จากผู้รับบริการ สาม พัฒนาระบบข้อมูลข่าวสารเพื่อพัฒนาระบบประกันสุขภาพถ้วนหน้า สี่ ดำเนินการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าทั้งเชิงรุกและเชิงรับครับ สไลด์ถัดไปเลยครับ ในสาระสำคัญของกฎหมาย จะมีดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง ได้รับการบริการสาธารณสุขที่มีมาตรฐานและมีประสิทธิภาพที่พระราชบัญญัติฉบับนี้กำหนด กำหนดให้มีคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติมีอำนาจหน้าที่กำหนดมาตรฐานการให้บริการสาธารณสุขของหน่วยบริการและเครือข่ายหน่วยบริการ และกำหนดมาตรการในการดำเนินการเกี่ยวกับหลักประกันสุขภาพแห่งชาติให้มีประสิทธิภาพ กำหนดหลักเกณฑ์ในการให้บริการสาธารณสุขตามที่พระราชบัญญัติฉบับนี้กำหนด สาม กำหนดให้มีให้กำหนดให้มีสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติรับผิดชอบงานธุรการ ของคณะกรรมการ คณะกรรมการควบคุมคุณภาพและมาตรฐาน คณะอนุกรรมการของคณะกรรมการดังกล่าว และคณะกรรมการสอบสวน ทั้งนี้มีหน้าที่รวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินการบริการสาธารณสุข จ่ายค่าใช้จ่ายเพื่อบริการสาธารณสุขตามที่คณะกรรมการกำหนด และกำกับดูแลหน่วยบริการเครือข่าย หน่วยบริการในการให้บริการสาธารณสุขให้เป็นไปตามมาตรฐานที่คณะกรรมการกำหนด สี่ กำหนดให้จัดตั้งคณะ กองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสนับสนุนและส่งเสริมการจัดบริการสาธารณสุขของหน่วยบริการ กำหนดให้มีคณะกรรมการควบคุมคุณภาพและมาตรฐานบริการสาธารณสุข มีอำนาจหน้าที่ควบคุมคุณภาพมาตรฐานหน่วยบริการและเครือข่ายของหน่วยบริการตามที่กฎหมายกำหนด และมีอำนาจสั่งให้หน่วยบริการที่ไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานการให้บริการสาธารณสุขที่กำหนดชำระค่าปรับทางปกครอง สไลด์ถัดไปครับ ในพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เกี่ยวข้องกับสิทธิและเสรีภาพในมาตราของรัฐธรรมนูญ ดังต่อไปนี้นะครับ ในมาตราที่ ยี่สิบเก้า ว่าด้วยการกำจัดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลตามรัฐธรรมนูญ มาตราที่ สามสิบห้า เสรีภาพในเคหสถาน มาตราที่ สี่สิบแปด สิทธิในทรัพย์สิน มาตราที่ ห้าสิบสอง สิทธิเสมอกันในการรับบริการทางสาธารณสุขที่ได้รับมาตรฐาน สไลด์ถัดไปครับ ในเจตนารมณ์แห่งพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จะมุ่งเน้นให้เกิดระบบบริการหรือบริการรักษาพยาบาลที่มีมาตรฐาน โดยมีองค์กรกำกับดูแล ซึ่งดำเนินการโดยยึดหลักการมีส่วนร่วม ระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรวิชาชีพ ตลอดจนภาคประชาชน ร่วมกันพัฒนาระบบประกันสุขภาพให้ประชาชนทุกคนได้รับบริการด้านสาธารณสุขที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียมและเสมอภาค สไลด์ถัดไปครับ บุคคลที่ใช้อำนาจตามพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จะประกอบดังต่อไปนี้นะครับ ในจะมีคณะรัฐมนตรี จะมีทั้งหมด สาม มาตรา คือมาตราที่ สิบสาม มาตราที่ ยี่สิบเก้า และมาตรา สี่สิบแปด สอง คณะกรรมการควบคุมคุณภาพและมาตรฐานบริการสาธารณสุข จะมี หนึ่ง มาตรา คือมาตรา ห้าสิบ สาม คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ในมาตราที่ สิบ หนึ่งแปด สี่ รัฐมนตรีจะมีมาตราที่ สี่ มาตราที่ สิบสาม และมาตราที่ ยี่สิบสอง ห้า สำนักงาน จะมีเป็นมาตราที่ ยี่สิบหก หก เลขาธิการมาตราที่ สามสิบหก สไลด์ถัดไปครับ ในอำนาจหน้าที่ของสำนักงานตามมาตราที่ หก มาตราที่ หก จะกล่าวถึงบุคลากรใดประสงค์จะใช้สิทธิตามมาตรา ห้า ให้ยื่นคำขอลงทะเบียนต่อสำนักงานหรือหน่วยงานที่สำนักงานกำหนด เพื่อเลือกหน่วยบริการเป็นหน่วยบริการประจำ ขอเชิญผู้นำเสนอท่านถัดไปครับ
ในอำนาจหน้าที่สำนักงานนะครับ มาตราที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง นะครับ กรณีลูกจ้างซึ่งมีสิทธิ์ได้รับการรักษาพยาบาลตามกฎหมายนะครับ ว่าด้วยเงินทดแทน ผู้ใดใช้สิทธิ์รับบริการสาธารณสุขจากหน่วยงานบริการตามพระราชบัญญัตินี้นะครับ เมื่อใดแล้วให้หน่วยงานบริการนะครับ แจ้งการเข้ารับบริการนั้นต่อสำนักงานและให้สำนักงานมีสิทธิ์เรียกเก็บค่าใช้จ่ายบริการสาธารณสุขนะครับ จากกองทุนเงินทดแทนนะครับ แต่ไม่เกินอัตราที่กำหนดตามกฎหมายว่าด้วยเงินทดแทน และส่งเข้ากองทุนเพื่อส่งต่อให้หน่วยบริการต่อไปครับ มาตราที่ ยี่สิบหก นะครับ รับผิดชอบงานธุรการของคณะกรรมการควบคุมคุณภาพและมาตรฐาน คณะอนุกรมกรรมการของคณะกรรมการดังกล่าวนะครับ และเป็นคณะกรรมการสอบสวนครับ เก็บรวบรวมวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินงานบริการสาธารณสุขนะครับ จัดให้มีทะเบียนผู้รับบริการหน่วยบริการและเครือข่ายของหน่วยบริการนะครับ บริการกองทุนให้เป็นไปตามระเบียบที่คณะกรรมการกำหนดนะครับ ค่าใช้จ่ายเพื่อบริการสาธารณสุขตามที่คณะกรรมการกำหนด ให้แก่หน่วยบริการและเครือข่ายหน่วยบริการตามมาตรา สี่สิบหก นะครับ ตรวจสอบเอกสารหลักฐานการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายเพื่อบริการสาธารณสุขของหน่วยบริการนะครับ และดำเนินการเพื่อให้ประชาชนมีหน่วยบริการประจำและขอเปลี่ยนหน่วยบริการประจำรวมทั้งประชาสัมพันธ์เพื่อให้ประชาชนทราบถึงข้อมูลบริการครับ ต่อนะครับกำหนดกำกับดูแลหน่วยบริการและเครือข่ายหน่วยบริการในการให้บริการสาธารณสุขให้เป็นไปตามมาตรฐานนะครับ ถือกรมสิทธิ์มีสิทธิ์ครอบครองและมีทรัพย์สินต่างๆนะครับ ก่อตั้งสิทธิ์และทำนิติกรรมสัญญาหรือข้อตกลงใดๆเกี่ยวกับทรัพย์สินนะครับ เรียกเก็บค่าธรรมเนียมหรือค่าบริการในการดำเนินกิจการของสำนักงานนะครับ จัดทำรายงานประจำปีเกี่ยวกับผลการผลงานนะครับ และอุปสรรคในการดำเนินงานของคณะกรรมการและคณะกรรมการควบคุมคุณภาพมาตรฐาน พร้อมทั้งเผยแพร่ต่อสาธารณชนนะครับ และสุดท้ายก็คือปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่พระราชบัญญัตินี้ หรือกฎหมายอื่นบัญญัติให้อำนาจหน้าที่ของสำนักงานหรือตามที่คณะกรรมการหรือคณะกรรมการควบคุมคุณภาพมาตรฐานมอบหมายครับ ต่อไปครับ มาตราที่ ยี่สิบแปด นะครับ บรรดาอสังหาริมทรัพย์ที่สำนักงานได้มาโดยที่มีผู้บริจาคให้นะครับ ได้มาโดยซื้อหรือแลกเปลี่ยนจากรายได้ของสำนักงานให้เป็นกรมสิทธิ์ของสำนักงานนะครับ และให้สำนักงานมีอำนาจในการปกครองดูแลบำรุงรักษาใช้และจัดหาผลประโยชน์จากทรัพย์สินของสำนักงานครับ มาตราที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ให้สำนักงานมีเลขาธิการเป็นผู้รับผิดชอบการบริหารกิจการของสำนักงานให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ ข้อกำหนดนโยบายมติและประกาศของคณะกรรมการนะครับ และเป็นผู้บังคับบัญชาให้เจ้าหน้าที่และลูกจ้างของสำนักงานปฏิบัติตามทุกตำแหน่งนะครับ โดยวรรคเจ็ดให้สำนักงานทำหน้าที่เป็นหน่วยธุรการให้การดำเนินการสรรหาและคัดเลือกเลขาธิการครับ มาตราที่ สี่สิบสอง นะครับ ในกรณีที่ผู้รับบริการได้รับความเสียหายที่เกิดจากการรักษาพยาบาลของหน่วยบริการโดย ผู้กระทำผิดได้แต่ยังไม่ได้รับค่าเสียหายนะครับ ภายในระยะเวลาอันควรตามมาตรา สี่สิบเอ็ด เมื่อสำนักงานได้จ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้นให้แก่ผู้รับบริการไปแล้ว สำนักงานมีสิทธิ์ไล่เบี้ยเอาแก่ผู้กระทำผิดได้ครับ ถัดไปครับ มาตราที่ สี่สิบสี่ ให้สำนักงานจัดให้มีการขึ้นทะเบียนหน่วยบริการและเครือข่ายของหน่วยบริการนะครับ แล้วประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบเพื่อดำเนินการลงทะเบียนหรือเลือกหน่วยบริการประจำของตนตามมาตรา หก นะครับ และมาตรา ห้าสิบเจ็ด นะครับ ในกรณีที่สำนักงานตรวจสอบพบว่าหน่วยบริการใดไม่ปฏิบัติตามมาตรฐาน ให้บริการสาธารณสุขที่กำหนดนะครับ ให้รายงานต่อคณะกรรมการควบคุมคุณภาพและมาตรฐานเพื่อแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนพิจารณาต่อไปนะครับ ต่อไปเชิญผู้นำเสนอท่านถัดไปครับ
ค่ะสำหรับอำนาจหน้าที่สำนักงานมาตรา ห้าสิบเก้า และ หกสิบหก นะคะ มาตรา ห้าสิบเก้า ผู้รับบริการผู้ใดไม่ได้รับความสะดวกตามสิทธิที่ได้รับบริการของหน่วยบริการเรียกเก็บค่าบริการจากตนนะคะ ให้มีสิทธิร้องเรียนต่อสำนักงานเพื่อให้มีการสอบสวน และให้นำความในมาตรา ห้าสิบเจ็ด มาบังคับใช้โดยอนุโลม มาตรา หกสิบหก ให้ตราพระราชกฤษฎีกาตามมาตรา เก้า และมาตรา สิบ ภายใน หนึ่ง ปี หากไม่แล้วเสร็จให้ขยายระยะเวลาได้ครั้งละ หนึ่ง ปี และให้สำนักงานประกันสังคมรายงานเหตุที่ไม่อาจดำเนินการ ให้เป็นไปตามระยะเวลาต่อต่อรัฐมนตรีเพื่อทราบและจัดการให้มีการเผยแพร่รายงานนั้นต่อสาธารณชนค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช มีอำนาจหน้าที่ตามมาตรา ยี่สิบหก แห่งพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ดังนี้นะคะ กำกับดูแลหน่วยบริการและเครือข่ายบริการ ในการให้บริการสาธารณสุขให้เป็นไปตามมาตรฐานที่คณะกรรมการกำหนดและอำนวยความสะดวกในการเสนอเรื่องร้องเรียน ก่อตั้งสิทธิ์และทำนิติกรรมสัญญาหรือข้อตกลงใดๆ เรียกเก็บค่าธรรมเนียมหรือค่าบริการในการดำเนินกิจการของสำนักงาน ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามพระราชบัญญัตินี้หรือกฎหมายอื่นบัญญัตินี้ ให้เป็นอำนาจหน้าที่ของสำนักงาน สไลด์ถัดไปค่ะ ค่ะ และรับผิดชอบงานธุรการของคณะกรรมการ คณะกรรมการควบคุมคุณภาพ และมาตรฐาน คณะอนุกรรมการของคณะกรรมการดังกล่าว และคณะกรรมการสอบสวน เก็บรวบรวมวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินการ ในการบริการสาธารณสุข จัดให้มีทะเบียนผู้รับบริการ หน่วยบริการ และเครือข่ายหน่วยบริการ บริหารกองทุนให้เป็นไปตามระเบียบที่คณะกรรมการกำหนดค่ะ สไลด์ถัดไปนะคะ ค่ะแนวคิดและหลักการความสัมพันธ์และบทบาทของระบบหลักประกันสุขภาพกับผู้ให้บริการกับประชาชนนะคะ เพื่อสร้างระบบหลักประกันสุขภาพที่ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการสุขภาพด้วยความมั่นใจเมื่อยามเจ็บป่วย ภายใต้ระบบบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ โดยได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ เพื่อให้ผู้รับบริการพึงพอใจและผู้ให้บริการมีความสุข โดยมีความเชื่อมโยงกัน ในส่วนของผู้รับบริการหน่วยบริการผู้ให้บริการและกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะ สไลด์ถัดไปนะคะ ขอนำขอเรียนผู้นำเรียนเชิญผู้นำเสนอท่านถัดไปค่ะ
ครับสำหรับสไลด์นี้นะครับจะเป็นสิทธิตามหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับตามพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มาตรา ห้า กำหนดให้บุคคลทุกคนมีสิทธิ์ได้รับบริการสาธารณสุขที่มีมาตรฐานและมีประสิทธิภาพตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติซึ่งบุคคลในที่นี้หมายถึงบุคคลที่มีสัญชาติไทย ผู้มีสิทธิ์ในระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าคือบุคคลที่มีสัญชาติไทยมีเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักและไม่มีสวัสดิการด้านการรักษาพยาบาลอื่นใดที่รัฐจัดให้นะครับ บุคคลที่มีสวัสดิการด้านการรักษาพยาบาลจากรัฐเช่น ผู้มีสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติประกันสังคมเช่นลูกจ้างที่ทำงานในกิจการที่มีลูกจ้างตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไปยกเว้นลูกจ้างทำงานบ้านหาบเร่แผงลอยหรือลูกจ้างของบุคคลธรรมดาที่ไม่มีการประกอบธุรกิจรวมอยู่ด้วย และผู้มีสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติการเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลเช่นข้าราชการลูกจ้างประจำของส่วนราชการและครอบครัว ผู้อยู่ในความคุ้มครองของหลักประกันสุขภาพอื่นที่รัฐจัดให้เช่นพนักงานรัฐวิสาหกิจพนักงานหรือเจ้าหน้าที่ในองค์กรอิสระครูโรงเรียนในระบบเอกชนในระบบนะครับ สำหรับการคุ้มครองสิทธิ์ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ ก็ สิทธิ์ที่เราเห็นตั้งแต่ปี สองห้าสี่เจ็ด ถึง สองห้าหกสาม นะครับก็คือสิทธิ์ที่เพิ่มมาจากพระราชบัญญัติของหลักประกันสุขภาพแห่งชาติซึ่งเป็นการพัฒนาร่วมกันของ ทุกภาคส่วนนะครับในการสะท้อนความคิดเห็นที่จะนำไปสู่การพัฒนาระบบอย่างต่อเนื่องนะครับเช่นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับจะมีเพิ่มสิทธิประโยชน์ฟื้นฟูสถานภาพของคนพิการ ในปี สี่สิบแปด นะครับจะมีพัฒนาบริการปฐมภูมิใกล้บ้านนะครับใกล้ใจ ในปี สี่สิบเก้า นะครับเพิ่มสิทธิประโยชน์การดูแลผู้ป่วย เอช ไอ วี นะครับ ปี ห้าสิบ นะครับการเข้าถึงบริการแพทย์แผนไทย ในปีนี้จะมีการยกเลิกค่าธรรมเนียม สามสิบ บาทนะครับ แล้วก็จะเป็นการจัดหาบริการกลุ่มค่าใช้จ่ายสูงนะครับ ปี ห้าสิบเอ็ด ปี ห้าสิบเอ็ด นะครับจะเป็นบริการทดแทนไตเพื่อผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายนะครับ ยกเลิกกำจัดคุ้มครองเจ็บป่วยฉุกเฉินสองครั้งต่อปีนะครับ ในปี ห้าสิบห้าสอง นะครับ บัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดแทนบัตรทอง เพิ่มการเข้าถึงยาราคาแพงจากบัญชีนะครับ ให้วัคซีนไข้หวัดใหญ่สำหรับผู้มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปกลุ่ม เจ็ด โรคเรื้อรังนะครับ บริการสารเมทาโดนสำหรับผู้ติดยาเสพติดนะครับ ในปี ห้าสาม นะครับ เพิ่มการเข้าถึงยากำพร้ายาบัญชีหลัก ของแห่งชาตินะครับ ปี ห้าสิบสี่ ปี ห้าสี่ นะครับ ยกเลิกกำจัดรักษาจิตเวชไม่เกิน สิบห้า วัน คัดกรองเบาหวานความดันโลหิตสูงนะครับ มีการผูก ถ่ายตับในเด็กนะครับ แล้วก็รวมถึงการบริการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจนะครับ และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ มีการบริการเจ็บป่วยฉุกเฉินนะครับ ในปีนี้สามารถเปลี่ยนหน่วยบริการ สี่ ครั้งได้ต่อปีนะครับ มีการร่วมจ่าย สามสิบ บาท ในระดับรพชขึ้นไป เว้นบุคคล ยี่สิบเอ็ด กลุ่มตามประกาศของสธนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ จะเป็นบริการ สาม กองทุน เอช ไอ วี เอดส์ และไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายนะครับ ยกเลิกการร่วมจ่ายฟอกไต ห้าร้อย บาทต่อครั้ง กรณีผู้ป่วย ไตก่อน หนึ่ง ตุลา ห้าหนึ่ง นะครับ ให้ยาต้าน เอช ไอ วี นะครับ มีการปรับเปลี่ยนการจ่าย ความช่วยเหลือเบื้องต้นมาตรา สี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ในปี ห้าสิบเจ็ด นะครับ ปลูกถ่ายว่าเซลล์ วัคซีนไข้หวัดใหญ่ ปรับเกณฑ์กองทุนสุขภาพ การเข้าถึงยากำพร้ายาบัญชีจสองนะครับ มีการรักษาโรคมะเร็ง ต่างๆนะครับ ปรับเกณฑ์ให้ยาต้าน เอช ไอ วี นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะ ขยายสิทธิ์คลอดบุตรไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับ เพิ่มการเข้าถึงยาอีก สิบแปด รายการนะครับ ปี ห้าเก้า นะครับ ปฏิรูป รับฟังความคิดเห็นทั่วไปของประชาชน ปรับเปลี่ยนขอบเขตบริการนะครับ บริการระยะยาวสำหรับดูแลผู้ป่วยสูงอายุที่อยู่ในสภาวะพึ่งพิงนะครับ บริการดูแลผู้ป่วยจิตเวชเรื้อรัง บริการป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ จะเป็น สิทธิ์ที่เพิ่มมาก็คือการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะครับ วัคซีน เอช พี วี นะครับ สำหรับนักเรียนชั้นป ห้า นะครับ วัคซีนไข้หวัดตาม ฤดูกาลตามเงื่อนไขของสปสช.นะครับ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ จะมีการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ การจัดตั้งกองทุนหลักประกันสุขภาพของกรุงเทพมหานครนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ เพิ่มยาต้านเชื้อ เอช ไอ วี นะครับ ให้วัคซีนรวมนะครับ ดี ดี พี เอช บี และ ฮิป นะครับ ในเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปีนะครับ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ จะเป็นระบบการแพทย์ทางไกลนะครับ หรือ telemed นะครับ telemedicine นะครับ บริการเจาะเลือดผู้ป่วยถึง บ้านนะครับ และในปี หกสี่ หกห้า ซึ่งเราไม่ได้ยกมานะครับ แต่จะขอยกตัวอย่างในที่นี้ เช่นของวัคซีนไข้หวัดโควิดนะครับ และการตรวจรักษาคัดกรองโควิดที่เพิ่มเข้ามาในหลักประกันสุขภาพนะครับ การวิเคราะห์กฎหมายนะครับ พระราชบัญญัตินี้นะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินการให้เป็นไปตามมาตรา ห้าสิบสอง ของรัฐธรรมนูญ ซึ่งรับรองสิทธิของบุคคลให้มีสิทธิเสมอกันในการรับบริการสาธารณสุขที่ได้มาตรฐาน และให้ผู้ยากไร้มีสิทธิ์ได้รับการรักษาพยาบาลจากสถานบริการสาธารณสุขของรัฐ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตามที่กฎบัญญัติ นอกจากนี้ยังเป็นไปตามมาตรา แปดสิบสอง ของรัฐธรรมนูญว่าด้วยแนวนโยบายพื้นฐานของรัฐ ซึ่งได้บัญญัติให้รัฐต้องจัดและส่งเสริมการสาธารณสุขให้ประชาชน ได้รับบริการที่ได้มาตรฐานและมีประสิทธิภาพอย่างทั่วถึง และเมื่อสำรวจบทบัญญัติมาตราต่างๆแล้วไม่มีบทบัญญัติที่ไม่สอดคล้องหรือกระทบต่อสิทธิและเสรีภาพของบุคคลตามรัฐธรรมนูญนะครับ ในส่วนของคำถามนะครับ กลุ่มเราจะมีคำถามทั้งหมด สิบ คำถามนะครับ ในคำถามข้อแรกนะครับ พระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ประกอบด้วยกี่หมวด ข้อสองนะครับ หมวดที่สี่แห่งพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า คือหมวดว่าด้วยอะไร ข้อสามนะครับ พระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ลงนามนะครับในวันที่เท่าไหร่ ข้อสี่นะครับ ร่างพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติฉบับแรกถูกร่างโดยภาคประชาชนนำโดยท่านใดนะครับ ที่เป็นผู้นำในการร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ข้อที่ห้านะครับ ได้มีการยกเลิกการใช้บัตรทองเปลี่ยนไปใช้บัตรประชาชนแทนในรัฐบาลของนายกท่านใดนะครับ บุคคลใดมีอำนาจตามพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ คำกล่าวที่ว่าในกรณีสำนักงานตรวจสอบพบว่าหน่วยบริการใดไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานการให้บริการสาธารณสุขที่กำหนด ให้รายงานต่อคณะกรรมการควบคุมคุณภาพและมาตรฐาน เพื่อแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนพิจารณาตรงกับมาตราใดในหลักประกัน ในพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ และข้อถัดไปนะครับ ข้อใดคือส่วนประกอบในแนวคิดและหลักการความสัมพันธ์และบทบาทของระบบหลักประกันสุขภาพ กับผู้ให้บริการ กับประชาชนนะครับ ข้อถัดไปนะครับ จะเป็นระบบบริการการแพทย์ทางไกลหรือ telemedicine ถูกเพิ่มเข้าไปในสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเมื่อปีพศใด ในคำกล่าวที่ว่าตามพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มาตรา ห้า กำหนดให้บุคคลทุกคนมีสิทธิ์ได้รับบริการสาธารณสุขที่มีมาตรฐานและมีประสิทธิภาพตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติ ซึ่งบุคคลในที่นี้หมายถึงบุคคลที่มีสัญชาติไทย คำว่าบุคคลที่มีคำ ที่มีสัญชาติไทย หมายถึงข้อใด ซึ่งคำตอบทั้งหมด สิบ ข้อ ซึ่งคำถามทั้งหมด สิบ ข้อนะครับ ขออภัย สามารถหาคำตอบได้ในสไลด์ที่เรานำเสนอมา สุดท้ายนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ